สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามาชม หนึ่งในนักแสดงของผม กำลังเรียนรู้ การ ไผ่หญ้าเออไผ่หญ้าเนาะ ภาษาบ้านผมเอิ้นไผ่หญ้านะครับเด้อแต่ว่าภาษาไทยผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นจังใด มันเป็นอ่า วิธีเอาหญ้าคามา เอ็ดไผ่หญ้านะครับเอ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ไว้มุงบ้านเนาะครับมุงบ้านมุงเถียงนานะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี่มันบ่ค่อยนิยม หรือว่าไม่มีใครนิยมที่จะทำกันแล้วเนาะ ส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อ สังกะสีหรืออลูซิงค์นะครับ ไป มุงหลังคาบ้านมุงหลังคาเถียงนา แต่ทุกวันนี้ ก็แทบจะหายากนะครับ หาดูยากหมู่บ้านหนึ่งอาจจะมีแค่ หนึ่งคนสองคนเท่านั้นที่ ทำนะครับ
หรือบางหมู่บ้านก็ไม่มีเลยครับ
ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างก็คือหนึ่ง มันมีสิ่งที่เข้ามาทดแทนและสองนะครับหญ้าคาก็เริ่มจะหายากนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นป่าสวนยาง หรือป่าผลไม้ ก็เลยไม่ค่อย <coughs> มีใครนิยมทำนะครับ เพราะว่าเผื่อจะได้แต่ละชิ้นหรือว่าแต่ละ อันก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ นะครับมาดู หลานชายนะครับ กำลังขมักเขม้นอยู่กับการเรียนรู้ แต่ว่าผมนี่ทำไม่เป็นนะ เมื่อหลานชายเรียนรู้ไปไปหมดทุกอย่างนะครับ กำลังขมักเขม้นนะคะ นะครับ เป็นวัฒนธรรมการอยู่อาศัยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีหญ้าคาแต่ก่อนคนสมัยโบราณไม่มีสังกะสีไม่มีอลูซิงค์ไม่มีกระเบื้อง ก็อาศัยหญ้าคานี่แหละครับ ทำเป็นไผ่หญ้าหรือเป็นแผ่นนะครับ มุงหลังคาบ้านมุงหลังคา เถียงนามุงหลังคาเล้าไก่นะครับ
เพิงพักและที่อยู่อาศัยต่างๆ
มันเป็นแทบจะ ก็ยังมีอยู่แต่ก็ยังมีส่วนน้อยนะครับ ที่ยังนิยมทำแล้วก็ ส่วนมากก็ไม่มีใครนิยมทำนะครับ มาดูผลงาน นะครับ ไม่ใช่ผลงานหลานชายนะครับอันนี้ผลงานแม่ผมนะครับแม่แอดมิน
ด้วยความเจริญและสิ่งแวดล้อมต่างๆ หาผู้จะสืบทอดวิธีทำได้ยากแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะลืมเลือนไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วครับ
อันนี้ถ้าซื้อขายกันในท้องตลาด ก็ประมาณจักบาทยาย ห้าถึงหกสิบน่าจะได้เนาะ อ่าแต่ตอนนี้ จุดประสงค์ของเราก็คือเอาไว้มุงเล้าไก่ครับเราประหยัดสังกะสี ประหยัดตังค์ซื้อสังกะสีก็ว่าได้นะครับเนี่ย